สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็มาพบกับช่องป้าวันพารวยอีกแล้วนะคะ ป้าวันก็จะมาให้แนวทางฮานอยเหมือนอย่างเช่นทุกวันนะคะ เป็นไงมั่งคะเมื่อวาน ใครได้ดูคลิปป้าวันพอถูกตามกันมั่งไหมเนาะ ก็ถูกกันไปเต็มๆอ่ะเนาะเมื่อวาน เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ อ่า ตัวเด่นตัวฟันนี้ก็เข้านะคะ เด้งบนเด้งล่าง เข้าสองนอยเนาะสองนอยสามนอยไหม ไม่รู้เนาะป้าวันจำไม่ได้ละ ไม่รู้เข้ากี่นอยรู้แต่ว่าเข้านอยพิเศษเนี่ยเต็มเต็มเนาะตัวฟันป้าวันนะคะ แล้วก็มาตัวชอบป้าวันก็เข้าเต็มเต็ม อ่ามาชุดเด่นสุดนี้ก็เข้าเช่นกันเนาะ เออเมื่อวานนี้เลขเข้าดีมากเนาะเนี่ย ก็ เนี่ยตัวเด่นป้าวันน่ะ ถ้าสมาชิกท่านใดที่เก่งนี่ก็สามารถเอาไปจับได้มาตรงๆด้วยไม่มีกลับไม่มีอ้อมเลยเนาะ มาตรงๆฟันชุดเดียว นะคะ ก็ รับทรัพย์กันแล้วเนาะใครที่ได้ดูผ่านมาได้เข้ามาดูคลิปป้าวันเนาะ วันนี้ป้าวันก็จะมาแบ่งแนวทางให้อีกเช่นเคยนะคะ พอได้เป็นค่ากับข้าวค่าใช้จ่ายไปวันๆเนาะไม่ต้องทุ่มเยอะเล่น เล่นได้อย่าให้ครอบครัวเดือดร้อนอย่าให้ตัวเราเดือดร้อนนะคะ ส่วนหนึ่งแบ่งไว้ซื้ออีกส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้ใช้จ่ายนะคะป้าวันเองก็ไม่สนับสนุนนะเล่น เล่นการพนันเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นความหวังของ คนที่ชอบตัวเลขอะนะคะ อ่าก่อนจะไปดูตัวเลขกันในวันนี้ป้าวันก็ทำตามกฎของเขาก่อนเนาะ สูตรหวยเป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีขึ้นไปค่ะ นี่ก็ อ่า อันนี้ก็เป็นตัวเด่นของในวันนี้นะคะ นี่ค่ะเด่นจับชุดได้ค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวเด่นของสูตรของวันนี้หน้าตาของสูตรในวันนี้ทั้งหมดนะคะตัวเลขทั้งหมดของวันนี้ วันนี้ป้าวันจะใช้แค่หกชุดเมื่อวานนี้ใช้เจ็ดชุดเพราะว่าเลขมันยากกับเมื่อวานนะเนาะ อืมวันนี้ก็จะลดลงมาใช้หกชุด แล้วก็ไปรวมกับชุดอื่นๆอีกก็ยี่สิบกว่าชุดนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเลขที่เหลือค่ะ นี่นะคะ ตัวเลขที่เขาเศษอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือ อ่า ศูนย์หกห้า เจ็ดเก้าค่ะ ตัวเลขที่เขาเหลืออยู่วันนี้นะคะนี่ค่ะ นี่สมาชิกมีเลขในใจหรือว่าสมาชิกท่านใดที่ทำเป็นแล้ว ก็สามารถเอาตัวเด่นนั้นมาจับได้เลยนะคะเนี่ยค่ะ เอาตัวเด่นตัวเดียวมาจับได้เลยค่ะเพราะว่านี่เขาจะมาค่ะ บางทีก็สองชุดถึง สองชุดถึงสามชุดนะคะนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเด่นสุดของในในสูตรนี้นะคะแล้วก็อีกสิบสองสูตร คือเด่นชนตัวนี้ค่ะ และเด่นรองลงมานี่ก็คือสองนะคะเด่นสุดนี่คือสามเด่นรองนี่คือสองค่ะนะคะ เด่นรองของวันนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวป้าวันให้แคปนะคะอันนี้ก็จะเป็นเด่นของ อืม ที่ป้าวันเอาเป็นตัวฟันให้ทุกวันน่ะนะคะ สูตรหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเด่นอ่าเก้าหกห้า สูตรสองเขาจะเด่นหนึ่งหก ห้านะคะอันนี้ก็จะเป็นเด่นของนอยของ วี วันนี้ค่ะ วี วันนี้ก็จะเด่นชุดหนึ่งนี้ก็จะเด่นอ่าสี่สามสองหก ชุดสองก็จะเด่นอยู่ที่หกสามสองนะคะก็จะชนกันอยู่ที่สามและหกและสองนะคะ อันนี้ก็ ชุดตัวฟันนี่ก็จะเด่นจะชนกันอยู่ที่ห้าและหกนะคะ แล้วก็มาชุดนี้ก็ จะชนกันอยู่ที่เก้า และหนึ่งนะคะ นี่นะคะสมาชิกดูนะคะ นะคะ นะคะเนี่ยค่ะอ่ะแคปค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวค่อยไปเอาขยายออกเนาะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นนะคะ อันนี้ค่ะแคปไว้ค่ะ นะคะ วันนี้ป้าวันก็เดี๋ยวป้าวันจะมาทำชุดเทียบดูว่า มันเด่นสุดๆเนี่ยคือมันเด่นตัวไหนเนาะ ว่าเราจะได้ตัวไหน นะคะ โอเคค่ะ อืม สูตรก็ไม่มีอะไรมาก สูตรง่ายๆนะคะ วันนี้สูตรง่ายมาก เอ่อ เราก็จะ วันนี้ เอ่อ เขาได้มาหก สี่ตัวเนี่ย สี่ตัวเนี่ย เราก็จะใช้ตัว หน้าสุดนะคะ ใช้ตัวหน้าสุดนะคะ มาคำนวณค่ะนะคะ เราก็เอามาตั้งแล้วก็บวกไปหนึ่ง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 แค่นั้นเอง อันนี้ อันนี้สูตรง่ายๆนะคะ นะคะ คือเขาได้สี่เนาะ อืม สี่ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ใช้ปากกาแดงเห็นไหม เห็นไหมคะ มันจะได้ต่างสีกันเนาะ สี่แล้วก็ห้า คือบวกเพิ่มไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็หก เนี่ยค่ะ แล้วก็เจ็ด ก็มาเรามาดูกันว่าเขาจะชนกันอยู่ที่ตัวไหน นี่นะคะ เขาก็จะได้ออกมาสี่ ห้า และหก เจ็ด แปด นะคะ มาดูดิว่าเขาจะชนกันตรงไหน ชนเขียนไว้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ตัวที่หนึ่งนี่เขาก็จะชนกันที่เจ็ดนะคะ ตัวที่สองก็จะชนกันอยู่ที่แปดค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูในสูตรของเราเนี่ยว่าเขาชนกับตัวไหนมั่งว่ามีไหมนะคะ อืม อืม โอ้ นี่เขามาชนกับตัวนี้นะคะ คือเจ็ด นะคะ คือชนเจ็ด แต่เจ็ดนี่มันเศษ ชนเศษที่เจ็ดนะคะ อืม ชนเจ็ดที่เศษ ตรงนี้เนี่ยสมาชิกก็สามารถที่ว่า <coughs> ขอโทษค่ะ ก็สามารถที่ว่าจะเอาตัวเด่นของป้าวันที่ฟันแล้วเนี่ยไปจับได้นะคะ เด่นรองแล้วก็เด่นสุดนะคะ ตัวตัวรองรองเด่นแล้วก็เด่นสุด สามารถเอามาจับได้นะคะ ถ้าสมาชิกชอบเจ็ดและแปดนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบที่ป้าวันจับให้ก็สมาชิกก็สามารถเลือกตัวเลขเอาไปจับเองได้ เพราะว่าตัวเลขของป้าวันทั้งหมดเนี่ยเด่นทั้งหมดน่ะคือเขาจะเข้าหมดอะค่ะนะคะ เพราะว่าป้าวันจะคัดออกมาแบบ ตัวเด่นตัวชนมากที่สุดอะก็จะมีเด่นรองเด่น ทุกเด่นนะคะนะคะ เดี๋ยวป้าวันก็ อ่าจะไปสรุปให้ละว่าฟันตัวไหนเนาะวันนี้เนาะ นี่ก็วันนี้ก็เด่นของป้าวันก็วันนี้ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้อะค่ะเนี่ย นี่นะคะ อันนี้คือเด่นอันนี้คือเด่นทั้งหมด เก้าชุดอันนี้อันนี้สี่ชุด นะคะ นี่นะคะ นะคะแล้วก็ทั้งทั้งหกชุดด้านหลังด้วยที่ป้าวันเทียบมาทั้งหมดนะคะเขาก็จะได้เด่นประมาณนี้อะค่ะ นะคะ วันนี้ป้าวันก็จะมาฟันให้ อืมวันนี้ป้าวันฟันอะไรเมื่อวานเนี้ยป้าวันนี่ สองใจใช่ไหม ป้าวันว่าเอ๊ะป้าวันหนึ่งนี่ป้าวันรู้แล้วว่าเขามาเยอะสุดใช่ไหม แล้วก็ชนหลายชุดแล้วก็ไปชนกับสูตรโบราณป้าวันด้วยเนาะ อืม ระหว่างเก้ากับหกเนี่ยป้าวันจะฟันอันไหนดีเมื่อวาน ป้าวันสองใจเนาะป้าวันเลยตัดสินใจไปฟันหก หกไม่มาเลยไปเที่ยวเวียดนามเมื่อวานไม่ยอมกลับวันนี้คงกลับแล้วแหละ นะ อืมเดี๋ยวตัดสินใจฟันสองตัวนี่ลองไม่มามาเด่นก็โอเคแล้วเนาะ ถ้าเอาเก้าก็โอ้ได้หลายเด้งนะเมื่อวาน ป้าวัน ตัดสินใจพลาดนิดเดียวนี่ เนาะก็ไม่เป็นไรเนาะก็ได้ทั้งเจาะทั้งลูดแล้วโอเคละ อ่าอันนี้ป้าวันก็จะมาสรุปให้นะคะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าตัดสินใจพลาดอีกไหม อืมถ้าพลาดผิดพลาดประการใดป้าวันก็ขอโทษด้วยเนาะเพราะป้าวันเองก็ไม่รู้ว่าตัวเลขตัวไหนที่ว่ามันจะมาแต่ป้าวันก็พยายามคัดตัวที่เด่นที่สุด ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นไปได้มาแบ่งปันให้สมาชิกทุกๆท่านให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ป้าวันจะให้อ่าฟันที่ห้าค่ะ เพราะห้านี้น่าจะเป็นไปได้เนาะ อืม นี่นะคะป้าวันให้ฟันห้านะคะ ลูดวิ่งค่ะ สามารถเอาไปซื้อได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะเพราะเลขป้าวันนี้จะเข้าหมดเลย ไม่มีคำว่าหลุด ถ้าจะหลุดก็หลุดส่วนน้อยตัวเด่นป้าวันนะคะ นี่นะคะวันนี้ป้าวันก็ให้ลองนี่คือหกนะคะ ตัวเด่นตัวฟันป้าวันให้ฟันห้านะคะเนี่ยค่ะ อ่านี่คือนอยวีนอยวีนี่จากสี่ตัว นี่ค่ะสี่ตัวคือตรงนี้สี่ตัวคือจะมีสี่มีสามมีสองมีหกนะคะ สี่ตัวมีสามมีสองมีหกป้าวันก็คัดออกมานี่คือเด่นสามตัวสามสองและหก อืมเมื่อวันคัดฟันเด่นสุดนี่คือสามกับหกนะคะเพราะว่าหกเนี่ยมันไปชนกับชุดตัวฟันที่ป้าวันฟันให้ทุกวันที่ตัวเด่นทุกวันนะคะเขาชนกัน และสามเนี่ยเขาก็ไปชนกับอา เลขเด่นชุด เนี่ยค่ะ เด่นสุดของทั้งหมดเนี่ยยี่สิบสี่สูตรเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ คือเด่นหมดคือสามนะคะ เด่นสุดเด่นสุด นะคะคือสาม นะคะและรองลงมาก็คือเด่นสองคือชนวันนี้เนี่ยเลขทั้งสองสามชุดเนี่ยคือเขาชนกันหมด ปกติเนี่ยนอยนอยของนอย วี ไอ พี เนี่ยเขาจะไม่ค่อยชนนะคะ ถ้าจะชนก็ส่วนน้อยมากแต่วันนี้เขาชนกันหมดนะคะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ทราบว่าสมาชิกแคปกันหรือยัง อ่าได้นะคะแคปแล้วเนาะเมื่อกี้ป้าวันให้แคปแล้วเนาะ นี่นะคะนี่ถ้าสมาชิกชื่นชอบตัวไหนก็สามารถเอามาจับได้นะคะเนี่ยเอาห้าไปจับเนี่ย จับเนี่ยเก้าห้าหนึ่งห้าหกห้าหกห้านี้ ก็อาจจะมาด้วยกันได้นะคะแต่ว่านานๆก็มาทีหนึ่งนะคะ อืมเนี่ยก็จะเอาไปจับเนี่ย ห้าสาม ห้า ห้าสอง เนาะถ้ามันชนกันอย่างนี้ก็ลองจับดูนะหกห้าอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเขามาเขาก็คงจะมาตรงๆอ่ะนะคะอันนี้ก็จับได้นะคะสามหกสองหกอะไรสองสามอะไรประมาณนี้ก็จับได้นะคะ นี่ป้าวันก็จะมาสรุปให้นะคะสรุปสองตัวให้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นชุดเต็มทั้งหมดวันนี้จะมีเยอะชุดหน่อยเนาะเพราะว่าตัวเลขมัน ตัวที่เหลือน่ะมันเยอะค่ะป้าวันก็คัดเอาตัวที่ว่าเด่นที่สุดออกมาจับเป็นชุดเด่นให้นะคะ ก็จะมีสิบชุดนะคะชุดเด่นเห็นไหมคะเห็นไหม นี่นะคะ อืมก็จะมี สามศูนย์ สามหก สามห้า สามเก้า สองเจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า ห้าหก เก้าห้า หกเก้านะคะ อันนี้คือชุดเต็มทั้งหมดสิบชุดค่ะ อันนี้เป็นชุดที่เด่นที่สุด นะคะทั้งหมดทั้งหมดสิบชุดเนี่ยเด่นที่สุดนะคะก็จะมี เก้าห้า สามศูนย์ สามห้า ศูนย์หก ศูนย์ห้านะคะ สามหกเพราะว่าถ้าเรามีเลขอ่าศูนย์หกเนี่ยเราต้องมีศูนย์ห้าเพราะว่ามันจะเป็นเลขติดนะคะ ถ้าเรามีสามห้าเนี่ยเราก็จะต้องมีสามหกนะคะ นะคะ เหมือนอย่างเช่นอันเนี้ยเขามีเก้าห้าเขาก็ต้องมีอ่าหกเก้านะคะเพราะเผื่อมัน อ่าขึ้นลงขึ้นลงแต้มอะค่ะนะคะ นะคะ อ่านี่ป้าวันก็อันนี้ก็จะเป็นชุด ที่ว่าป้าวันชอบ ถ้าสมาชิกท่านใดที่ชื่นชอบเหมือนป้าวันก็สามารถตามป้าวันได้นะคะ ถ้าถูกแล้วก็ให้หยุด ถ้าว่า ชุดที่ป้าวัน ชอบนะคะ ถ้าสมมติว่าซื้อไปสองหน่วยแล้วเนี่ย มันไม่เข้าเลยก็ให้สมาชิกโดดมาเอาชุดนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็นชุดนี้เลยเข้าซื้อนะคะ แต่ป้าวันก็คัดชุดที่เด่นที่สุดอะที่ป้าวันชอบอะนะคะว่าความเป็นไปได้ของมันน่ะนะว่าเขาจะมาแบบไหนนะคะ ก็จะมีหกสาม เก้าห้า อ่าเจ็ดสองแล้วก็สามห้านะคะ สมาชิกท่านใดชื่นชอบก็ เอาไปจัดเอาไปเอาไปลองดูนะคะ อ่ะค่ะเดี๋ยวป้าวันให้แคปนะคะ เพราะว่าป้าวันก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวเนาะเผื่อสมาชิกได้ไปทำงานได้เบื่อรำคาญมั่งพูดเยอะพูดมาก อาจจะรำคาญเนาะบางคนก็เข้ามาก็ เมื่อไหร่จะบอกสักทีอ่ะพูดมาก <laughs> แต่จริงๆแล้วป้าวันก็อยากจะอธิบายให้สมาชิกได้ ศึกษาก่อนก่อนที่เราจะลงทุนทุกอย่างถ้าการที่ว่าเราอยากจะได้เงินของเขาเนี่ยมามาไว้ในกระเป๋าเราเนี่ยเราก็ต้องดูให้ละเอียดก่อน นะคะดูให้จบคลิปแล้วก็จะได้รู้ว่าเออตัวเลขตัวไหนที่น่าจะมาหรือน่าความเป็นไปได้ก่อนที่เราจะลงทุน อย่าเข้าไปแค่ดูเสร็จปั๊บเอาแค่ตัวเลขแล้วออกคือไม่ฟังคำอธิบายอะไรเลยเนี่ยบางครั้งก็มันไม่ถูกขึ้นมาก็ นะหมดเงินเราอะเนาะแทนที่จะได้เงินกินขนม กลับต้องเสียไปอีกเพราะป้าวันก็ไม่อยากจะให้ใครนี่ มามาหมดเงินมาเสียเงินตรงนี้อะเนาะก็อยากจะให้สมาชิกฟังให้จบคลิป แล้วก็เอาไปตัดสินใจว่าเออจะซื้อแบบไหนจะตามป้าดีหรือว่าจะซื้อชุดเด่นนี้ที่ป้าวันคัดให้หรือว่าจะซื้อทั้งหมดสิบชุดนี้หรือว่า จะวิ่งแล้วก็ลูดจะวิ่งหกหรือวิ่งห้า ก็ได้นะคะ จะเอาตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้แต่สำหรับป้าวันนั้นตัวนี้ป้าวันจะซื้อนิดหนึ่งเพราะเขาเป็นตัวรองแต่ตัวเด่นเนี่ยป้าวันก็จะลูดแล้วก็วิ่งนะคะอันนี้ก็จะวิ่งนิดหนึ่งอันนี้ก็จะวิ่งเยอะหน่อยแต่ตัวนี้ก็จะใช้ลูดแล้วก็จะมาซื้อชุดนี้ถ้าป้าวันซื้อไปสองหน่วยแล้วเนี่ยว่าไอ้นี้เนี่ยมันไม่เข้าใช่ไหมป้าวันก็จะโดดใส่ชุดนี้ นะคะ เพราะว่ามันจะเข้าทุกทุกหวยทุกหน่วยอ่ะแต่ป้าวันก็คิดคิดว่านะตามที่ว่าป้าวันดูนะคะ ว่าเลขภายในสี่ตัวเนี่ยเขาต้องมาหนึ่งชุดอะค่ะระหว่างสามหน่วยเนี่ยนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ป้าวันก็คงจะจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าป้าวันจะมาวิเคราะห์หวยรัฐบาลให้ สองตัวล่างอะนะคะว่า เลขตัวไหนที่น่าลงทุนหรือว่าไม่น่าลงทุนนะคะแล้วก็จะสรุปให้ทั้งหมดค่ะ เดี๋ยวป้าวันพักผ่อนสักแป๊บเดี๋ยวป้าวันจะลุกมา อัดคลิปแล้วก็มาลงให้สมาชิกนะคะ หวยรัฐบาลนะคะอันนี้เป็นหวยฮานอยค่ะหวยฮานอยวันที่สิบสามเดือนสิบ หกสี่วันพุธนะคะ อันนี้ก็สามารถเอาเข้าไปซื้อมาเลได้เลยนะคะเพราะว่าเลขของป้าวันเนี่ยเขาจะเข้าถึงมาเลอะไรได้หมดเลยเนี่ยตัวเด่นเนี่ย เอาไปวิ่งเอาไปลูดหวยมาเลได้เลยนะคะ ค่ะ อ่า สุดท้ายนี้ป้าวันก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องเปิดใหม่ของป้าวันด้วยเนาะใครที่ผ่านเข้ามาแวะเข้ามาเยี่ยมมาชมแล้วป้าวันก็ขอน้ำใจเล็กๆน้อยๆช่วยกด ซับสไครบ์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยเนาะ เผื่อมีคลิปใหม่ๆอะไรที่ดีๆเดี๋ยวป้าก็ก็จะได้ไม่พลาดโอกาสที่ว่ามีดีๆมาฝากกันนะคะเดี๋ยววันที่สิบห้านี้ภาพป้าจะ จุดธูปขอโชคขอลาภจากพี่ไข่วัดเจดีย์ที่นครน่ะนะคะ นะคะเดี๋ยวป้าจะขอโชคขอลาภให้นะคะกับเจ้าปู่เจ้าย่าศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาเนาะ เดี๋ยวป้าจะพาขอพรเนาะเพราะป้านับถืออยู่สามองค์นี่แหละ ที่ป้านับถืออยู่ก็จะมีปู่ศรีสุโธเจ้าย่าศรีปทุมมาแล้วก็ พี่ไข่แห่งณวัดเจดีย์เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะพี่ไข่ เจ้าปู่เจ้าย่าก็ เป็นเทพที่ว่านับถือแล้วไม่อดไม่อยากเงินทองไม่เคยขาดมือทำอะไรก็ประสบความสำเร็จหมดเนาะสุดท้ายนี้ป้าก็ขอให้ สมาชิกทุกท่าน ขอให้ถูกซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกให้ได้มีเงินซื้อขนมซื้อกับข้าวกันเนาะเย็นนี้ก็ รอรับเงินกันเนาะ <laughs> อย่าซื้อเยอะซื้อพอให้ประมาณอย่าให้ตัวเองเดือดร้อนและครอบครัวเดือดร้อนนะคะสุดท้ายนี้ป้าวันก็ขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกๆท่านนะคะฝากช่องใหม่ป้าวันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอให้รวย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 เฮงเฮงหมานหมานกันนะคะ สวัสดีค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ โชคดีค่ะ